สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ปะทะกับเซียนเฒ่าเจ้ายุทธจักรหมากฮอสขั้นเทพครับวันนี้มหาเก้าลงว่าการเองครับปรบมือต้อนรับมหาเก้าด้วยครับ ครับต้องให้กำลังใจมากๆนะครับสู้กับ เซียนเฒ่า ชมกระดานที่หนึ่งเลยครับเซียนเฒ่านี้ยากนะที่จะชนะได้ พยายามเล่นลองแล้วลองอีกดูหลายๆครั้งหลายๆตา ก็ศึกษาวิทยายุทธในความเป็นเจ้ายุทธจักรของ ท่านเซียนเฒ่านะครับ วันนี้เล่นกันสามกระดานนะครับจะจบอย่างไรคอยชมครับ มหาเก้าเราเรื่องเอาเต็มที่นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าใจเกินร้อยก็แล้วกันนะครับ กระดานที่หนึ่ง ศึกษา เส้นทางการเดินก่อนนะครับ เป็นอย่างไรสำหรับเซียนเฒ่า ในแมตช์นี้ นะครับ กระดานที่หนึ่งจะเป็นอย่างไร ลุยเข้ามาแล้วเซียนเฒ่านะครับเราก็ ต้องระมัดระวัง ต้องหลบหลบดีไหมหลบไปก่อนนะไม่หลบโดนกินนะหลบไปก่อน อืม ต้องระวังนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับก็วันนี้ถือว่าเป็น นัดพิเศษนะครับ นานๆที มหาเก้าก็จะลงครั้งหนึ่ง นอกนั้นจะมีแต่แฟนคลับนะครับ แฟนคลับมาบันทึกไว้เราก็ ค่อยทยอยออก แล้วก็ค่อยทยอยออกอากาศนะครับ ด่านนี้เป็นอย่างไรนะครับนี่ โดนกินตะพื้ตะพือนะครับ อ่าแหลกไปเลยนะครับ หมากนี้ สูสีกันครับ กับเซียนเฒ่านี้ หากยังสูสีกันอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะจบอย่างไรในกระดานที่หนึ่งนี้นะครับ ชิงเข้าฮอตก่อน อืม ระมัดระวังนะครับ ไปช้าๆ เซียนเฒ่า พาเดินช้านะครับ ก็พลอยต้องเดินช้าตามด้วย หรือว่าเป็น เทคนิค หรือว่าเป็นวิธีการ เซียนเฒ่าไม่ได้เดินเร็วนะครับ อืม สูสีกันครับหมาก จัดการดีไหม จัดการเพื่อจะเล่นใน กระดานต่อไปนะ กระดานนี้เอา อ่ะ เอาเสมอก่อนกระดานนี้นะครับ เอาเสมอไว้ก่อนนะครับ ยังทำอะไรเซียนเฒ่าไม่ได้ ในขณะที่เซียนเฒ่าก็ทำอะไรมหาเก้าไม่ได้เหมือนเช่นเดียวกันนะครับ เข้าฮอต เข้าฮอตก่อนได้เปรียบครับ <laughs> แต่ก็ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรก็คงจะ เอาแค่เสมอในกระดานที่หนึ่งนี้นะครับ จบกระดานที่หนึ่งด้วยเสมอกันครับ มาชมกระดานที่สอง ต้องรอบคอบสักหน่อยนะครับ ต้องระมัดระวังมากขึ้นสำหรับเซียนเฒ่านี้จอมยุทธจักร เจ้ายุทธจักรนะครับ เล่นไม่ระมัดระวังไม่ได้นะครับ แฟนคลับมหาเก้าหลายๆท่านถอดใจนะครับ ที่เล่นกับเซียนเฒ่า ไม่ว่าจะเป็นเซียนเฒ่าหรืออาจารย์ปูนะครับ หนักพอๆกัน ถ้าเป็นหมากวิ่งหมากเดินไวก็ต้องมอบให้ อาจารย์วินนะครับ อาจารย์สุชาติ กระดานนี้เป็นอย่างไรนะครับ เราพยายามทำกับดักไว้ดักเซียนเฒ่า อืม เซียนเฒ่าเข้ามาสู่ กับดักเราแล้วนะครับ ดักอย่างไร นี่ครับ แรกให้เราเปิดช่องให้ก่อนนะครับ นี่เป็นกับดักนะครับ แต่เซียนเฒ่าเดิน เดินมาก็โดนแลก อ่า โดนโยนให้กินนะครับ นี่เซียนเฒ่าโดนแล้วครับ โดนกับดัก ครับ มหาเก้าก็จะเข้าฮอต เป็นการเข้าฮอตที่มีพลังมากนะฮะ ฮอตที่ทรงพลัง รักษาเส้นทางนี้อย่าง มั่นคงแน่นหนา สายตรงนี้นะครับ ยากที่เซียนเฒ่า ต่อให้เซียนเฒ่ามาไงผ่าน เส้นกลางนี้ไม่ได้ อืม ก็เดินฉากไปฉากมาฉากไปฉากมาเดี๋ยวก็เซียนเฒ่าค่อยหมดที่ไปเองนะครับ อ่ะให้โอกาสเซียนเฒ่านะครับ ยังไม่จะแพ้ อืม เดินอย่างระมัดระวัง ไม่ให้คลาดสายตา ไม่ให้เซียนเฒ่า หลอกได้นะ พูดง่ายๆนะ หลอกเซียนเฒ่าได้เปรียบเซียนเฒ่าแล้วต้องรักษาความได้เปรียบ อืม ยังไม่กินอะไร ยังไม่กินครับ เดินไปเดินมาอยู่นี่แหละ ครับขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจ ในการชมคลิปของมหาก้าวมาโดยตลอด กินฟรี อืม ครับ มาถึงขั้นตอนนี้ เซียนเฒ่าก็ หมดที่ไปแล้วครับ มหาเก้าขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ ด่านที่สาม มาชมกระดานที่สาม กระดานสุดท้ายนะครับ กระดานที่สองสามารถขึ้นนำ เซียนเฒ่าได้ หนึ่งศูนย์แล้วนะครับ กระดานที่สามเป็นอย่างไรชมครับ ระดับเซียนเล่นเนี่ยครับ อย่าเสียเปรียบหมากแม้หมากเดียวนะครับ แต่จะมีการเส้นต้องได้ ได้ เปรียบคืนมานะครับ ไม่ใช่เสียเปรียบไปเลย แทรกเข้าไปครับ แทรกเข้าอีกครับนี่ อืม นะครับ ยังไงก็ได้เปรียบมาก ไม่ใช่เปรียบนะ ได้เปรียบรูปแบบนะครับ ในช่วงนี้ รูปเกม หรือว่ารูปทรง ดีกว่านะครับ นี่ครับ มาอย่างนี้เลยครับแรงมา แสกกินเลยครับ หมากสองตัวนี้พยายามขึ้นฮอตให้ได้ให้ได้นะ ขึ้นฮอตให้ได้สองตัว จะได้เปรียบ ไปเลยนะครับ เข้าฮอตตัวที่หนึ่ง ครับเป็นฮอตที่ทรงอิทธิพลนะครับ หาทางเข้าตัวที่สอง ครับเดินไปเลยนะครับ เข้าตัวที่สองได้ก็ได้เปรียบขึ้นมาอย่าง เกินครึ่งนะครับ ระวังอย่าเดินขึ้นฮอตนะครับ ฮอตเดินไว้ก่อน อืม ท้านะเรียกว่าท้าให้ เซียนฆ่า เซียนก็ไม่ฆ่านะครับ ครับเดินตรงนี้ก่อนนะครับ เซียนขยับออกมาแล้วก็ ค่อย ขยับฮอตเป็นตัวที่สอง ท้าให้เซียนฆ่า เซียนเฒ่าก็ยังไม่ฆ่านะครับ คราวนี้เข้าฮอตครับ นี่นะครับ อืม เข้า เข้าฮอตแล้วครับ เพื่อกลุ่มความได้เปรียบ เรามาระวังเหมือนกัน ไม่ผีผามเดินเพลียงพล้ำง่ายๆนะครับ ผีผามอันตราย กับเซียนนี่อย่าผีผาม ไม่พอกินอย่ากิน อืม ตรงนี้ท้านะ เอาไว้ก่อนเดี๋ยวนะ เดี๋ยวก็ได้กินเองนะครับ เดี๋ยวเซียนเฒ่าก็จะไม่มีที่ไปเอง ขยับเข้าอีกครับ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมครับ เนี่ยครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้ที่ มหาเก้าจะได้จัดการหมากฮอตของเซียนเฒ่า อืม นี่ครับ จัดการได้แล้วคราวนี้ครับ จะไปในเสีย กระดานสุดท้ายซะด้วย น่าแล้วก็ฆ่าเลยนะครับ ฆ่าฮอตแล้ว อีกสามตัวก็จะไปไหนได้นะครับ อืม เข้าตามราวีกินฟรีให้เก็บไปเลยนะครับ ตามราวี อืม ไม่มีที่ไปแล้วครับ จบเกม มหาเก้าชนะ สองศูนย์ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ